กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อราวๆสี่สิบปีก่อนมีสองหนุ่มวัยทำงานได้เดินทางมาจากภาคเหนือ เพื่อมาทำงานที่กรุงเทพมหานคร ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันครับอายุก็ไล่เลี่ยกันคนพี่มีชื่อว่าอ้น ส่วนน้องคนรองมีชื่อว่าก้อน ทั้งสองพี่น้องเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีอายุก็ไล่เลี่ยกันอ้นอายุยี่สิบแปดปี ส่วนก้อนอายุยี่สิบห้าปี ต่อมาทั้งสองคนก็ได้มาทำงานที่โรงงานย้อมผ้าซึ่งเป็นโรงงานขนาดเล็กๆทางโรงงานก็ขาดคนงานชายอยู่พอดีจึงรีบรับอ้นและก้อนเข้าทำงาน ทั้งสองหนุ่มได้อาศัยที่ห้องพักเก่าๆของโรงงานอยู่เพราะว่ายังไม่มีเงินทองที่จะไปเช่าห้องหรือบ้านพักข้างนอกอยู่ ทางเจ้าของโรงงานนั้นก็ใจดีทั้งกลัวว่าอ้นและก้อนจะไม่ทำงานด้วยเพราะงานต้มน้ำผ่าฟืนเอาไปย้อมผ้านั้นเป็นงานที่หนักและร้อนมาก หาคนที่จะมาทำงานประเภทนี้ค่อนข้างยากพอสมควร เฮียเจ้าของโรงงานจึงให้อ้นและก้อน พักอาศัยอยู่ที่ห้องเก็บของแบบฟรีๆไปก่อน และเฮียเจ้าของโรงงานก็ได้สัญญากับหนุ่มทั้งสองคนว่า จะหาที่พักใหม่ให้หากทั้งคู่ทำงานที่นี่ได้ถึงสามเดือนแล้ว เมื่ออ้นและก้อนสองพี่น้องได้ยินที่เฮียพูดดังนั้นทั้งสองคนก็ดีใจมาก ที่ได้ทำทั้งงานและได้ทั้งที่พักฟรีอีกด้วย ทั้งสองคนเก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าไว้ที่ห้องแล้วก็ออกมาทำงาน พอเลิกงานก็ช่วยกันทำความสะอาดห้องจัดเก็บที่หลับที่นอนเพื่อเตรียมพักผ่อนในค่ำคืนนี้ พอล้มตัวลงนอน อ้นก็สังเกตเห็นว่าตรงที่ก้อนนอนอยู่นั้นมันตรงกับขื่อพอดี จึงได้เอ่ยปากทักก้อนไปว่า เออนี่ก้อน แม่เคยสอนเอาไว้ว่า ไม่ให้นอนตรงกับขื่อ ก้อนจำไม่ได้หรือไง ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ฉันไม่ถือ อีกทั้งวันเนี้ย เราก็เหนื่อยกันแล้วทุกคนน่ะ ก็นอนแบบนี้ไปก่อนนะพี่ ถ้ามีอะไรพรุ่งนี้ก็ค่อยย้าย อืม เอาอย่างนั้นเหรอก้อน ครับพี่ นอนกันได้แล้วครับเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ผีกลัวว่านอนทับขื่อผีมันจะหลอกเอานะสิก้อน นอนเถอะพี่ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นผีก็ขอให้เป็นผีสาวๆสวยๆนะ ฉันจะได้จับทำเมียซะเลย เมื่อก้อนพูดจบก็บอกให้อ้นนอนหลับพักผ่อนไป และด้วยความเหนื่อยล้าทั้งสองพี่น้องจึงหลับสนิทเป็นตายแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝันเลยครับ จนตื่นมาตอนเช้าทั้งสองพี่น้องก็ไปทำงานตามปกติ อ้นได้ถามก้อนด้วยความสงสัยว่า นี่ก้อน ไม่ฝันหรือเห็นอะไรเลยเหรอ ก็ไม่นี่ครับพี่ ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ แถมยังหลับสบายด้วย พี่อ้นไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับ ทั้งสองพี่น้องขยันขันแข็งในการทำงานมาก ทำงานเสร็จแล้วก็กลับไปที่ห้องพัก หาอยู่หากินกันแบบง่ายๆไม่ฟุ่มเฟือย ทั้งอ้นและก้อนเป็นหนุ่มที่หน้าตาดีผิวขาวสูงแล้วก็หล่อจึงทำให้มีสาวๆสนใจในตัวของสองหนุ่มมากโดยเฉพาะก้อน แม้แต่น้องสาวของเฮียเจ้าของโรงงานก็ยังแอบชอบในตัวของก้อนด้วย ก้อนเขาเป็นเด็กหนุ่มเนื้อหอมแต่เขาก็ไม่ได้สนใจในตัวสาวคนไหนเลย ต่อมาก้อนก็รู้สึกแปลกๆก้อนรู้สึกว่าเหมือนกับมีใครแอบมองดูเขาอยู่ตลอดเวลา และในคืนนั้นเองในขณะที่ก้อนนอนหลับอยู่ เขาก็ฝันเห็นหน้าผู้หญิงผมสีดำสนิท เธอมีกลิ่นตัวที่หอมอ่อนๆใบหน้าสะสวย และผู้หญิงคนนั้นก็มานั่งอยู่ข้างๆเขา ก้อนได้ลืมตาขึ้นมองผู้หญิงสาวสวยคนนั้น ตอนนี้ก้อนไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังตื่นอยู่หรือว่ากำลังฝันอยู่กันแน่ และทุกอย่างมันช่างเหมือนความจริงไปหมด ก้อนได้เอ่ยปากถามผู้หญิงคนนั้นว่า เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วเธอเป็นใครเธอชื่ออะไร ฉันชื่อแก้วจ้ะพี่ฉันอยู่ที่นี่มาก่อนพี่ก้อนนอนเถอะพรุ่งนี้ พี่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานอีก พอก้อนได้ฟังที่เธอพูดจบก้อนก็ทำตามแต่โดยดีและอย่างว่าง่าย เมื่อก้อนนอนลง แก้วก็ล้มตัวลงนอนข้างๆซึ่งตอนนั้นจิตใจของก้อนก็ว้าวุ่นไปหมด ใจมันเต้นแรงมาก ได้แต่คิดในใจว่าแก้วเขาคือใครกันแน่ แต่ก้อนนั้นก็ยินดีให้แก้วนอนอยู่ข้างๆและก้อนเขาก็มีความรู้สึกอยากจะกอดแก้วมากเหลือเกิน เพราะว่ากลิ่นตัวของแก้วนั้นมันช่างหอมยั่วยวนใจเขาเหลือเกิน ก้อนเองก็นอนยิ้มอย่างที่ไม่กล้าขยับตัวเพราะกลัวจะโดนตัวของแก้ว จนเวลาผ่านไปไม่นานก้อนก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะเสียงเรียกของอ้นพี่ชายของเขาเอง ก้อน ก้อนเอ้ย นอนยิ้มหลับสบายใจเลยนะ ฝันดีแน่ๆเลยใช่ไหมน้องชาย นี่ถ้าฝันเห็นหวยก็บอกพี่บ้างนะก้อน ก้อนหัวเราะชอบใจเบาๆก่อนจะพูดขึ้นมาว่า หวยน่ะไม่มีหรอกครับพี่อ้น มีแต่เห็นสาวๆสวยๆอะครับ อะไรกัน นอนทับคือถึงกับฝันเห็นสาวๆสวยๆเลยเหรอก้อน คนเรามันจะฝันดีนอนตรงไหนมันก็ดีครับพี่ ไม่เกี่ยวกับนอนทับคือหรอกครับ ก้อนพูดกับอ้นไปแล้วก็หัวเราะไปด้วย ก้อนฝันถึงแก้วในทุกวันแก้วก็มาหาก้อนแล้วก็ชอบก้อนมาก ก้อนเองก็ทั้งรักและทั้งหลงแก้ว คืนหนึ่งในความฝันก้อนได้พูดกับแก้วว่า พี่รักแก้วจริงๆนะครับ แล้วก็พี่อยากจะอยู่กับแก้วแบบนี้ตลอดไปเลย แก้วก็รักพี่ก้อนจ้าแต่แก้วเป็นผีนะพี่ก้อน ฮะ อะไรนะ นี่แก้วเป็นผีเหรอ ใช่จ้ะพี่ก้อน แก้วเป็นผี แก้วพักอาศัยอยู่ที่นี่ ก้อนเมื่อได้ฟังแก้วพูดเสร็จเขาก็นิ่งเงียบ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ถึงแก้วจะเป็นผี แต่พี่ก็ยังรักแก้วนะจ๊ะ และพี่จะไม่มีวันทิ้งแก้วไปไหน แก้วก็รักพี่เหลือเกินจ้าแต่แก้วเป็นผี กลัวว่าพี่ก้อนน่ะจะเบื่อแก้ว ไม่มีทางหรอกจ้า แก้วออกจะน่ารักและสวย ตัวก็หอมขนาดเนี้ย พี่ไม่ลืมแก้วหรอกจ้า พอเจ้าก้อนพูดจบก็ทั้งกอดทั้งจูบแก้ว และก้อนกับแก้วก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน ช่วงนี้ก้อนเขามีความสุขมาก หลังเลิกงานมาข้าวปลาก็ไม่ค่อยอยากจะกิน อยากจะรีบนอนเพื่อให้ได้เจอกับแก้วเมียรักของตน และการที่ก้อนไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลาแบบนี้ มันทำให้ก้อนผอมลงไปเยอะมาก แถมยังดูดำๆคล้ำๆหมองลงไปเยอะมากเลยทีเดียว ร่างกายก็ดูไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรง จนวันนี้ก้อนก็ต้องทำโอทีจนดึก อ้นพี่ชายของก้อนจึงได้ไปลองนอนทับขื่อตรงที่นอนของก้อนดูสักครั้ง พอสักครู่ต่อมาอ้นก็ดับไฟเตรียมจะเข้านอน แต่ยังไม่ทันที่อ้นจะนอนหลับสนิทครับ อยู่ดีๆ อ้นก็รู้สึกแปลกๆ อ้นเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาจ้องมองเขาอยู่ อ้นหลับตานอนเพียงไม่นานก็หลับ และในความฝันของอ้นนั้น อ้นก็ฝันเห็นผู้หญิงผูกคอตายตรงคือ จุดที่เขานอนนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นตัวเน่าเฟะ น้ำเหลือง น้ำหนอง ไหลลงมาโดนตัวของอ้น ในความฝันนั้น อ้นตกใจมาก และเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก่อนจะพบร่างของหญิงสาว ก็ตกลงมาที่พื้นเสียงดังตุบ แถมยังตกลงข้างๆของตัวอ้นด้วย ผีผู้หญิงที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ด่าอ้นเสียงดัง พร้อมกับใช้เท้าถีบอ้นออกไปจากที่นอน มึงมานอนที่นอนผัวกูทำไมวะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เมื่ออ้นได้ยินเสียงดังนั้น ก็ตกใจ ร้องตัวสั่นออกมาทันที อ้นสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเหงื่อแตกเต็มใบหน้า และในขณะเดียวกันก้อนก็เพิ่งเลิกงานพอดี เพิ่งเดินมาถึงห้องพัก ได้ยินเสียงอ้นร้องเอะอะโวยวาย จึงได้ถามอ้นว่า พี่อ้น พี่อ้นเป็นไรอ่ะ พี่อ้นร้องทำไม พี่ พี่ฝันเห็นผีผู้หญิง หน้าตาเน่าเละเทะ น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน อีผีตัวนั้นน่ะ มันบอกว่าพี่อ่ะนอนทับที่ผัวมัน แถมมันยังถีบพี่ด้วยนะก้อน โธ่พี่อ้นพี่คงเหนื่อยอ่ะ พี่ฝันร้ายไปเองครับ ฝันร้ายเหรอ แต่มันเหมือนชีวิตจริงมากเลยนะก้อน พี่กลัวจนฉี่แทบจะลาดอยู่แล้วอ่ะ เออพี่อ้นไม่ต้องกลัวหรอกครับมันคงจะเป็นเพราะพี่ทำงานหนักก็เลยเก็บไปฝันนะครับพี่ แล้วว่าแต่ที่พี่นอนเมื่อกี้เนี้ยพี่นอนตรงทับคือที่นอนของผมเหรอครับ ก็ใช่นะสิก้อนนี่แสดงพี่ไปนอนทับที่ของก้อนแน่เลย พี่ก็เลยฝันเห็นผีอ่ะ แถมในความฝันน่ะอีผีหน้าเน่าอ่ะมันเนี่ยบอกว่าก้อนน่ะเป็นผัวมันอีกด้วยนะพอก้อนได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับหน้าซีด เพราะเขายังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องที่เขามีเมียเป็นผีเขาจึงได้พูดออกไปว่า บ้าไปใหญ่แล้วพี่อ้นไปไปไปนอนได้แล้วพี่ไปนอนที่ตัวเองเลยฉันเหนื่อยพี่อย่าเพ้อเจ้อไปนอนได้แล้วครับ อ้นที่กำลังตกใจและกลัวกับความฝันก็เลยคิดไปต่างๆนานา ต่อมาอ้นจึงได้ตัดสินใจนอนสวดมนต์จนง่วงและก็เลยเผลอหลับไปเอง พอทุกคนหลับแล้วแก้วจึงได้ออกมาหาก้อน แก้วกอดก้อนอย่างรักใคร่ ก้อนเองก็ได้ตำหนิแก้วว่าไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรให้ใครรู้เรื่องราวของตนกับแก้ว เพราะถ้าหากว่ามีคนรู้ว่าแก้วไม่ใช่คนแต่เป็นผีอ้นที่เป็นพี่ชายแท้ๆก็คงจะไม่ยอมง่ายๆแน่นอน แก้วพอได้ฟังก้อนผัวรักของตนพูดตำหนิก็เกิดความน้อยใจ และแก้วก็งอนก้อนเป็นอย่างมาก พอก้อนเขารู้ว่าแก้วไม่พอใจเขาจึงได้ทำการง้อเมียผีของเขา ก้อนทั้งกอดทั้งหอมทั้งลูบไล้แก้วและต่อมาก้อนก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกับผีนางแก้วอย่างเผ็ดร้อนแต่ก้อนก็ไม่รู้เลยครับว่าอ้นนั้นยังไม่หลับสนิท เพียงแค่หลับตาลงเฉยๆ อ้นกลัวมากกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น และสิ่งที่อ้นคิดได้ในตอนนี้ก็มีเพียงแค่สิ่งที่เขากำลังเจอนั้นมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เขาอดทนรอจนถึงเช้าตอนออกไปทำงาน อ้นได้เอ่ยปากพูดกับก้อนว่า เออนี่ก้อน เมื่อคืนเนี่ยพี่นอนหลับหลับตื่นตื่น รู้สึกเหมือนกับก้อนน่ะคุยอยู่กับใครไม่รู้อ่ะ ก็เปล่านี่ครับพี่ผมไม่ได้คุยกับใครนี่ครับ อืมพี่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะ แต่พี่ได้ยินทั้งคืนเลยนะก้อน พี่จะหันมาดูพี่ก็ไม่กล้า พี่ก็เลยข่มตาให้หลับไปอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพี่อ้นพี่อ้นไม่ต้องคิดมากนะครับ ป่ะพี่ไปทำงานกันได้แล้วครับ ไม่ว่าจะด้วยความกลัวหรืออะไรไม่ทราบครับ อ้นจึงได้ตัดสินใจพูดกับก้อนว่า ก้อน พี่อยากหางานทำที่อื่นนะ อยู่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยสบายใจเลย อีกอย่างตอนเนี้ยเราก็ทำงานกันได้สองเดือนกว่าแล้วอะ เงินทองเราก็พอมีแล้ว พี่ว่าเราออกไปหาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกดีไหม โหพี่ไม่เอาหรอกครับอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วอะ ค่าเช่าก็ไม่ต้องเสีย เลิกงานมาก็กลับมาพักได้เลย สบายจะตายไปครับพี่ ถึงอ้นจะอ้างเหตุผลต่างๆนานาเพื่ออยากจะย้ายออกจากโรงงานแห่งนี้ แต่ก้อนก็ไม่เล่นด้วยเพราะเขาอยากจะอยู่ที่นี่ต่อนั่นเองครับแต่แท้ที่จริงแล้วก้อนก็คงอยากจะอยู่กับเมียผีของเขานั่นเองครับท่านผู้ฟัง ต่อมาผีนางแก้วเมื่อรู้ว่า อ้นอยากจะพาน้องของเขาย้ายออกจากโรงงานแห่งนี้ ผีแก้วก็โมโหมาก และต่อมาผีแก้วก็มักจะแสดงตัวให้อ้นเห็นเสมอว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆ หลังจากที่อ้นเห็นผีแก้วเขาอย่างจังเท่านั้นแหละครับ อ้นเขาก็กลัวผีแก้วมากและต้องการจะย้ายออกจากโรงงานแห่งนี้ให้ได้ จนอยู่มาวันหนึ่งเฮียเจ้าของโรงงานก็ได้มาหาสองหนุ่มพร้อมบอกกับสองหนุ่มว่าห้องพักที่โรงงานสร้างให้นั้นใกล้เสร็จแล้ว อาทิตย์หน้าก็จะให้อ้นกับก้อนย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยด้วยความที่ก้อนไม่อยากจะย้ายออกจากโรงงานแห่งนี้เขาจึงได้พูดกับเฮียเจ้าของโรงงานว่า เออเฮียครับผมขออยู่ที่เดิมอยู่ที่นี่ได้ไหมครับเฮีย ให้พี่อ้นย้ายไปคนเดียวก็ได้ครับผมอยู่ที่นี่จนชินแล้วครับเฮีย ไม่ได้หรอกก้อน ฉันว่าจะรื้อห้องเก็บของออกนะ่ะ ฉันจะต่อโกดังเพิ่ม เมื่อก้านได้ยินว่าเฮียเจ้าของโรงงานจะรื้อที่แห่งนี้เขาก็เกิดความกังวลใจมาก พอตกเวลาดึกแก้วก็ออกมาหาก้อน แก้วได้แต่ร้องไห้เสียใจที่ต้องจากก้อนไปส่วนก้อนก็เสียใจมากเหมือนกันครับที่จะต้องได้พลัดพรากจากแก้ว ก้อนได้เอ่ยปากพูดกับแก้ว ผีเมียของตนว่า แก้ว แก้ย้ายไปอยู่ข้างนอกกับพี่ได้ไหม ไม่ได้หรอกจ้ะพี่ วิญญาณของแก้วอยู่ที่นี่ แก้วไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ เราจะทำยังไงกันดีครับพี่ก้อน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแก้วยังไงซะพี่ก็จะหาทางอยู่กับแก้วให้ได้ครับ จนเหลือเวลาอีกเพียงสามวันครับท่านผู้ฟังก้อนก็เกิดป่วยหนักจนทำงานไม่ไหว สาเหตุก็เป็นเพราะว่าก้อนเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนคิดมากเรื่องแก้วจึงทำให้ล้มป่วยลง และไม่นานก้อนก็ได้ตัดสินใจบอกอ้นเรื่องที่เขามีเมียเป็นผี พออ้นได้ยินเข้าก็ถึงกับตกใจมากแล้วก็พยายามที่จะขัดขวางและจะพาก้อนไปบวชที่วัดให้ได้ เออ พี่อ้นครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่อ้นครับ เรื่องอะไรเหรอก้อน คือ ผมมีเมียเป็นผีครับพี่ อืมถ้าเรื่องนั้นน่ะ พี่ก็รู้มาพักหนึ่งแล้วว่าก้อนมีเมียเป็นผีและพี่ก็คงไม่ยอมจะให้เมียผีเอาก้อนไปอยู่ด้วยหรอก แต่ว่าเราสองคนรักกันนะครับพี่ พอจะมีอะไรพอช่วยเราสองคนได้หรือเปล่าครับ ไม่มีหรอกก้อนผีกับคนน่ะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ พี่ว่าก้อนน่ะทำใจซะเถอะนะน้องนะ พอพูดกันจบทั้งสองคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอน และในคืนนั้นเองก้อนก็ได้ฝันเห็นแก้ว ทั้งสองคนได้พูดปรับทุกข์กัน พี่ก้อน พี่ก้อนรักฉันจริงหรือเปล่าจ๊ะ ก็รักสิจ๊ะแก้ว พี่อะรักแก้วที่สุดในชีวิตพี่เลยนะ ถ้าพี่ก้อนรักฉันจริงๆอ่ะ พี่ก้อนอยากไปอยู่กับฉันไหมจ๊ะ จ้ะแก้วพี่รักแก้วจริงๆ พี่จะไปอยู่กับแก้วนะ พี่รักแก้ว ไม่ว่าแก้วจะอยู่ที่ไหน พี่ก็จะอยู่ที่นั่น เพราะว่าแก้วเป็นเมียของพี่ พี่ไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้วครับแก้ว พี่อ้นเขาก็โตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว พอก้านกับแก้วพูดกันจบ ทั้งสองคนก็ได้นอนคุยกันไปส่วนแก้วก็กลับมาถามก้อนอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ว่าก้อนจะสามารถไปอยู่กับเธอได้หรือไม่ แล้วก้อนจะเสียใจหรือเปล่าถ้าหากต้องตายไปและต้องไปอยู่กับเธอจริงๆพี่ก้อน พี่แน่ใจนะคะ ว่าพี่อยากไปอยู่กับหนู แน่ใจสิจ๊ะแก้ว ถ้างั้นพรุ่งนี้ เราจะไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะพี่ ได้จ้ะแก้วพี่ดีใจเหลือเกินพรุ่งนี้เราจะไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ พี่ก้อนสัญญากับแก้วแล้วนะคะ แก้วคือความสุขของพี่พี่ยินดีที่จะไปอยู่กับแก้วในทุกๆที่ครับ พอถึงตอนเช้าด้วยความที่อ้นเป็นห่วงก้อน เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะไปนิมนต์พระมาช่วยเหลือก้อนแต่พอจังหวะที่อ้นออกไปได้เพียงไม่นาน ก้อนที่อยู่คนเดียว เขาก็ได้เผลอหลับลงและก็ได้ฝันเห็นแก้วเมียผีของเขา วันนี้แก้วแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ แก้วเดินมาแล้วก็ยิ้มให้ก้อนพร้อมกับมานั่งข้างๆสักครู่แก้วก็ใช้มือปลุกก้อนเบาๆพี่ก้อนจ๊ะพี่ก้อน พี่ก้อนจ๊ะ อะไรเหรอครับแก้ว พี่ก้อนจ๊ะ แก้วมารับพี่ก้อนแล้ว เราจะไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะพี่ แก้วจะพาพี่ไปอยู่ที่ไหนจ๊ะ เราจะไปอยู่ที่ศาลข้างโรงงานด้วยกันนะจ๊ะพี่ เฮียเจ้าของโรงงานทำศาลเอาไว้ให้แก้วแล้วจ้า โอ้ดีจังเลยแก้ว เฮียเขาทำศาลให้แก้วแล้วเหรอ เฮียเขารู้ว่าแก้วมีตัวตนอยู่ด้วยเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะพี่ก้อน เฮียเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าแก้วอ่ะมีตัวตนอยู่ที่นี่ แล้วเฮียเขารู้ได้ยังไงล่ะแก้ว ก็ฉันไปเข้าฝันบอกเขาเองนะจ๊ะพี่ก้อน ว่าถ้าเฮียทำตามที่ฉันบอก ฉันจะทำให้โรงงานของเฮียมีออเดอร์เยอะกว่าเดิม เฮียแกตกลง แล้วแกก็รีบทำให้เสร็จในวันเดียวนี้เลยจ้ะพี่ แล้วเราจะอยู่ที่ศาลกันยังไงล่ะจ๊ะแก้ว เราจะอยู่จะกินกันยังไงจ๊ะ พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นจ้ะพี่ก้อน พี่อยู่กับฉัน เราก็จะมีความสุข เรื่องการกินการอยู่ เฮียเจ้าของโรงงาน เขาจะดูแลเราทุกอย่างเองจ้ะพี่ก้อน เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะครับแก้ว ตกลง พี่จะไปอยู่กับแก้วนะครับ แก้วพาพี่ไปได้เลย พี่พร้อมครับ จนเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน อ้นก็เดินทางกลับมาถึงห้อง พร้อมกับหลวงพ่อ แต่แล้วอ้นกับหลวงพ่อก็ต้องตกใจสุดชีวิต เมื่อเห็นว่าก้อนนั้นนอนตัวแข็งอยู่ที่ใต้ขื่อ เมื่ออ้นไปสัมผัสตัวของก้อนดู ก็พบว่าตัวของก้อนนั้นเย็นเฉียบ ตัวแข็ง อ้นจึงได้หันหน้าไปมองหน้าหลวงพ่อ พร้อมกับร้องไห้โฮออกมา โอ้หลวงพ่อครับ ไอ้ก้อนมันตายแล้วครับหลวงพ่อ โธ่ก้อนเอ้ย พี่ช่วยเอ็งไว้ไม่ทันจริงๆ เมื่อเฮียเจ้าของโรงงานรู้เรื่อง ก็จัดงานศพให้ก้อนเป็นอย่างดี พอเสร็จจากงานศพของก้อน ห้องเก็บของห้องนั้นก็ถูกรื้อทิ้ง พร้อมนิมนต์พระมาอัญเชิญวิญญาณของแก้วและก้อน ให้ไปอยู่ที่ศาลข้างโรงงาน การที่ก้อนนั้นไปนอนที่ขื่อห้อง จึงได้พบกับแก้วที่ผูกคอตายที่จุดนั้นเมื่อหลายปีก่อน แก้วถูกช่างก่อสร้างที่มาทำงานต่อเติมโรงงานนั้นข่มขืน เธออับอายมากจึงได้ผูกคอตายตรงที่ขื่อนั้น ตรงที่ก้อนนอนพอดี จริงดังที่คำโบราณท่านพูดเอาไว้จริงๆครับท่านผู้ฟังว่าห้ามนอนทับขื่อบ้าน เพราะมันอาจจะพบเจอสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเราก็ควรจะเชื่อคำโบราณบ้างก็ดีนะครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ